สวัสดีครับ ผม นายวรเชษฐ์บุญยง ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน จังหวัดสุรินทร์สำหรับในวันนี้นะครับ จะขอ พูดในส่วนของสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับผมนะครับสอนในรายวิชาฟิสิกส์ 5 รหัสวิชาว33201 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับฟิสิกส์ ทฤษฎีใหม่นะครับในส่วนของของไหล ทฤษฎีจลน์ของแก๊สและก็ฟิสิกส์อะตอมนะครับในส่วนของสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟิสิกส์เนื่องจากรายวิชาฟิสิกส์เป็น รายวิชาที่ มีการอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นะครับนอกจากอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้ว ในรายวิชาฟิสิกส์ยังมีการคำนวณนะครับคำนวณแสดงเพื่อให้เห็นนะครับเชื่อมโยงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งจะมีหลักการและทฤษฎี ต่างๆนะครับมากค่อนข้างมาก ซึ่งจะเป็นปัญหา ให้นักเรียนไม่เข้าใจหลักการที่ลึกซึ้งในส่วนของรายวิชาฟิสิกส์และไม่สามารถเข้าใจในส่วนของหลักการและก็ทฤษฎี ให้ทำให้ไม่สามารถนะครับนำ สิ่งที่เรียนเนี่ยนะครับไปแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับโจทย์ทางฟิสิกส์ได้นะครับ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะครับ เมื่อพบปัญหาก็ได้นำเทคนิคและวิธีการที่เรียกว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิค ATLAS หรือ Active Learning and Teaching Approach Inside นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการสอนเชิงรุกนะครับ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ให้นักเรียนได้ลงมือทำให้นักเรียนได้ร่วมกันสร้าง หลักสร้างแนวคิดนะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ในส่วนของรูปแบบการจัดการเรียนการสอนก็ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะความรู้ หรือที่เราเรียกว่า 5E นะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะกับ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นที่1นะครับ ขั้นสร้างความสนใจ ซึ่งตรงนี้ครูเองก็จะมีหน้าที่ในการ ครูและนักเรียนมีหน้าที่ร่วมกันในการ สร้าง ประเด็นปัญหาสร้างความสนใจนะครับ เกี่ยวกับ หลักการหรือเอาทฤษฎีนะครับที่จะเรียนนะครับ ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นสำรวจ และค้นหานะครับ ขั้นนี้นักเรียนจะได้ลงมือในการสำรวจและค้นหา และก็สร้างความเข้าใจในหลักการและก็ทฤษฎีครับ ขั้นที่ 3 เมื่อนักเรียนนะครับได้ร่วมมือกันสร้าง สำรวจและค้นหาแล้วขั้นที่ 3 นักเรียนก็จะมาอธิบายความรู้นะครับ อธิบายหลักการและก็อธิบายในส่วนของ สิ่งที่นักเรียนนะครับได้สร้าง ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้เชื่อมโยงขึ้นมา ขั้นที่ 4 นะครับ ตรงนี้เป็นขั้นขยาย ขั้นขยายความรู้ตรงนี้นะครับ ก็จะขยายความรู้ไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ที่นักเรียนนะครับ ได้ประสบพบเจอเกี่ยวกับ ประสบการณ์เหตุการณ์ทั่วไปหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ ขั้นที่5นะครับก็จะเป็นการประเมิน ซึ่งการประเมินโดยจริง ๆ แล้วนะครับ ก็จะใช้การประเมินแบบสภาพจริงนะครับ ควบคู่กับการประเมินแบบวัดความรู้ไปด้วยครับ ในส่วนของแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ ของกระผมก็มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนตามนี้ครับ ขอบพระคุณครับ